วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำถามที่กระตุ้นอารมณ์และชวนคิดมากที่สุดคำถามหนึ่งในเส้นทางของ Twin Flame สวัสดีครับทุกคน นักวิ่ง Twin Flame จะหยุดวิ่งได้หรือไม่ และยอมแพ้ไปเฉยๆหรือไม่ หากคุณเคยเดินบนเส้นทางนี้ คุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักวิ่งกับผู้ไล่ตามนั้นช่างเข้มข้น และน่าปวดใจเพียงใดช่วงเวลาหนึ่งคุณก็เกือบจะถึงแล้ว แต่ช่วงเวลาต่อมาคุณก็ต้องเผชิญกับความเงียบความสับสนและระยะห่าง แต่การที่นักวิ่งหยุดวิ่งนั้นหมายถึงอะไรกันแน่ มันคือความยอมแพ้ หรือว่ามันคือการยอมแพ้จริงๆ ติดตามฉันไว้เพราะเมื่ออ่านจบคุณจะเข้าใจว่าความรู้สึกเหมือนการสิ้นสุด อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงก็ได้ หนึ่ง ความแตกต่างระหว่างการเลิกวิ่งและการยอมแพ้ ในการเดินทางครั้งนี้ ความจริงที่ทรงพลังที่สุดประการหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือความแตกต่างระหว่างการเลิกวิ่งและการยอมแพ้ เมื่อนักวิ่งยอมแพ้ พวกเขาจะรู้สึกหมดแรงทางอารมณ์หมดไฟขาดการเชื่อมโยงพวกเขาถอยหนี เพราะความเข้มข้นนั้นมากเกินกว่าจะรับมือได้ไม่ใช่เพราะความชัดเจน แต่เป็นเพราะความกลัวและอารมณ์ที่มากเกินไป แต่การยอมแพ้ล่ะ มันต่างกัน การยอมแพ้เป็นการกระทำทางจิตวิญญาณอย่างมีสติไม่ใช่การหลบหนี แต่เป็นเรื่องของความไว้วางใจ ความไว้วางใจในจังหวะเวลาของพระเจ้า ความไว้วางใจในการเชื่อมโยง ความไว้วางใจว่าการปล่อยวางบางครั้งเป็นสิ่งที่นำเราเข้าใกล้สิ่งที่เราแสวงหามากขึ้น ดังนั้นหากฝาแฝดของคุณดูห่างเหินให้ถามตัวเองว่า พวกเขาเลิกวิ่งหรือว่าในที่สุดก็ยอมแพ้ สอง ทำไมนักวิ่ง Twin Flame ถึงหยุดวิ่ง นักวิ่ง Twin Flame อาจหยุดวิ่งด้วยเหตุผลหลายประการ แต่จงระวังไว้ว่านั่นไม่ใช่สัญญาณของการกลับมาพบกันอีกครั้งเสมอไป นักวิ่งบางคนรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ช่วงเวลาสูงสุดและต่ำสุดของความสัมพันธ์นี้ ทำให้พวกเขาหมดแรงความกลัวต่อความเปราะบางความกลัวต่อความผูกพันทางจิตวิญญาณอย่างเข้มข้นอาจมากเกินไปพวกเขาปิดกั้นตัวเอง นักวิ่งหลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ราวกับว่าพวกเขาไม่สมควรได้รับความรักแบบนี้บาดแผลเหล่านี้มักมาจากส่วนลึกภายใน บาดแผลในอดีตความสัมพันธ์ในอดีต และความเจ็บปวดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข นักวิ่งบางคนถูกดึงออกไปโดยแรงภายนอกเช่นคู่ครองที่เป็นเวรกรรมความคาดหวังของสังคม หรือแรงกดดันจากครอบครัวสิ่งนี้ สร้างอุปสรรคทางอารมณ์ทำให้พวกเขาวิ่งหนี ไม่ใช่จากคุณแต่จากเงาของตัวเองที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข สาม สัญญาณที่บ่งบอกว่านักวิ่งยอมแพ้แล้ว คุณจะบอกได้อย่างไรว่านักวิ่งของคุณยอมแพ้แล้วจริงๆ คุณอาจสังเกตเห็นความเงียบสนิทไม่มีการติดต่อใดๆแม้แต่สัญญาณพลังงาน พวกเขาอาจดูชาชินราวกับว่าพวกเขาปิดใจพวกเขาหลีกเลี่ยงเรื่องจิตวิญญาณการพูดคุยกับจิตวิญญาณหรือสิ่งใดๆที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์สิ่งเหล่านี้ คือกรอบป้องกันของพวกเขา หลายคนจมดิ่งลงไปในสิ่งที่ทำให้เสียสมาธิ ทำงานหนักเกินไปความสัมพันธ์อื่นๆหรือปฏิเสธการเดินทางทั้งหมดแต่หายใจเข้าลึกๆความเงียบนี้ ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์นั้นหายไป สายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณยังคงอยู่แม้ จะซ่อนอยู่แม้ว่าจะปฏิเสธก็ตาม หากคุณมีคำถามหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทาง Twin Flame ของคุณโปรดเขียนลงในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างหรือติดต่อเราโดยตรงผ่านอีเมลที่ระบุไว้ในคำอธิบาย สี่ ทำไมการยอมแพ้จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยน นี่คือจุดพลิกผันเมื่อนักวิ่งยอมแพ้ มักเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าเพราะเมื่อทุกอย่างพังทลายพวกเขาจะถูกบังคับให้ไตร่ตรองพวกเขาตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดเทียบได้กับความเชื่อมโยงที่พวกเขาพยายามปฏิเสธ คืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณเริ่มต้นขึ้นและผ่านความเจ็บปวดนี้การตื่นรู้ก็เกิดขึ้น ความฝันความสอดคล้องกันการเปลี่ยนแปลงภายในล้วนดึงพวกเขากลับมาสู่ความจริง บางครั้งช่วงเวลาที่พวกเขาหยุดต่อสู้คือช่วงเวลาที่พวกเขาเริ่มรักษาตัวเอง ห้า ผู้ไล่ตามควรตอบสนองอย่างไร แล้วคุณจะทำอย่างไรเมื่อนักวิ่งของคุณยอมแพ้ นี่คือเคล็ดลับ อย่าไล่ตามแรงกว่านี้อย่าไขว่คว้าอย่าแก้ไข แต่ให้รักษาระยะห่างด้วยความรักด้วยการมีอยู่แม้ จะอยู่ในความเงียบพลังงานของคุณก็เข้าถึงพวกเขาได้ จดจ่อกับการรักษาตัวเองปรับให้สอดคล้องกับเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณการจัดเรียงดังกล่าวจะกลายเป็นแสงที่นำทางเปลวไฟแฝดของคุณกลับบ้าน จำไว้ว่าการแยกทางไม่ใช่การปฏิเสธแต่เป็นการเตรียมตัว หก จักรวาลจะเข้ามาช่วยเหลือเสมอ จักรวาลจะไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณไม่ได้รับการแก้ไข หากนักวิ่งของคุณต่อต้านชีวิตจะเปลี่ยนไปพวกเขาอาจรู้สึกสูญเสียสับสนหรือไม่สมหวังในแบบที่อธิบายไม่ได้สัญญาณต่างๆเริ่มปรากฏขึ้นตัวเลขเทวดาชื่อของคุณพลังงานของคุณในความฝัน การเปลี่ยนเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ทรงพลังมากช่วยปรับทิศทางพวกเขาเมื่อพวกเขาหลงทาง แม้ว่าพวกเขาจะเงียบแต่การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป เจ็ด เกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขาหยุดวิ่ง เมื่อนักวิ่งหยุดวิ่งพวกเขาจะต้องเผชิญกับสองทางเลือก การหลีกเลี่ยงหรือการตื่นรู้ หากพวกเขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยงระยะทางก็จะยังคงอยู่ต่อไป แต่หากพวกเขาเลือกที่จะตระหนักรู้สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เริ่มต้นขึ้น พวกเขาตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้ถูกกำหนดให้หลบหนีจากการเชื่อมต่อ พวกเขาถูกกำหนดให้ยอมจำนนต่อมัน การเปลี่ยนแปลงนี้อาจต้องใช้เวลา แต่จะทำให้พวกเขาใกล้ชิดกับการกลับมาพบกันอีกครั้งมากขึ้น พลังที่ซ่อนอยู่ของการยอมแพ้ นี่คือความจริงที่น่าประหลาดใจที่สุด การกลับมาพบกันอีกครั้งของทวินเฟลมมักเกิดขึ้นหลังจากที่นักวิ่งยอมแพ้ เพราะความรู้สึกที่เหมือนกับการยอมแพ้มักจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาหยุดต่อต้าน และในพื้นที่อันเงียบสงบนั้น พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงวิญญาณของพวกเขา การยอมแพ้อย่างแท้จริงจะเปิดประตูสู่การรวมกันเป็นหนึ่ง และนั่นคือตอนที่เวทมนต์เปิดเผย หากข้อความนี้สะท้อนถึงจิตวิญญาณของคุณให้พิมพ์ความคิดเห็น การเดินทางกำลังดำเนินไป เพื่อยืนยันว่าคุณเชื่อมั่นในกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์นี้ อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสาร และหากคนที่คุณรักกำลังเดินบนเส้นทางนี้ โปรดแชร์สิ่งนี้กับพวกเขา ขอให้ได้รับพร อย่ายอมแพ้ และอย่าลืมว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ แสงสว่างกำลังนำทางคุณกลับบ้าน